ดวงคนเกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ เดือนสิงหาคมแล้วเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับ ผู้ให้กำเนิดกับเรานะ กลับไปหาแม่กลับไปหาพ่อด้วยก็ได้นะครับ ขอพรจากท่าน แล้วก็ได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังจากพรของแม่ของเราพ่อของเรานะครับ ก็ไปขออโหสิกรรมด้วยนะครับ เพื่อจะให้เกิดความมงคลกับชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการดูพื้นดวงเบื้องต้นนะครับ ได้แก่ความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเลขมงคลนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ภายในคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยเป็นเสียงของน้องแมวนะครับ
หนูอยากรู้เหรอฮะอยากรู้ว่าทำอะไรใช่ไหมหนูอยากรู้ใช่ไหมโอ้หนูอยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วยโอ้
เลี้ยงน้องแมวอาจจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยเอ็นดูน้องด้วยแล้วกันนะครับ ดวงวันเกิดวันศุกร์นะครับในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูสภาวะพลังใจนะจะเป็นอย่างไร มาเริ่มที่ตัวตนนะครับ ดูซิว่าตัวตนเป็นอย่างไรตัวตนไพ่ขึ้นเป็น judgment นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการตัดสินนะบอกถึงเรื่องของการเปิดเผยความเป็นจริงบางอย่างในตัวตนของคุณ มันขึ้นอยู่กับการกระทำตัวคุณด้วยนะ ในเรื่องของการกระทำในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่าง ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการลงมือทำมันเริ่มที่จะมีคนเห็นความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเน้นในเรื่องของการกระทำให้มันถูกต้องนะครับ ถ้าเน้นเรื่องความถูกต้องเนี่ยในเรื่องต่างๆที่เราหวังที่เราอยากเนี่ยมันจะเริ่มสำเร็จมากขึ้นนะครับ เริ่มมีคนเห็นถึงศักยภาพคุณมากขึ้น ดังนั้นก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ต้องตั้งใจให้ดีนะครับอ่ะดูซิข้อเสีย ข้อเสียเป็นไพ่อะไรนะครับ ข้อเสียไพ่ขึ้นเป็น The World นะครับมันเป็นในเรื่องของเนี่ยไพ่ The World จริงๆเป็นไพ่ที่ดีมาก แต่ตกตำแหน่งเรื่องของข้อเสียเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคาดหวังนะครับสิ่งที่มันเป็นความคาดหวังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะสมบูรณ์แบบ อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ต้องการที่จะมีชีวิตที่มันมีความรอบด้าน ด้านการเงิน ด้านการงาน ด้านชีวิต มีความคาดหวังเยอะมากนะครับ และถามว่ามันจะทำได้ไหมเนี่ยต้องบอกที่ตัวตนของตัวคุณนะยินดีด้วยนะ คือมันในเรื่องของการที่คุณเองอยู่ที่การทำตัวคุณในปัจจุบันเลยนะครับ ถ้าคุณทำในทิศทางที่ดีเนี่ยโอกาสดีๆก็จะเข้ามาไอ้เรื่องที่เป็นข้อเสียมันเป็นเพียงแค่ความกังวลของตัวคุณเท่านั้นนะครับ และเอานำความกังวลเนี่ยมาเป็นพลังที่จะให้เกิดความสำเร็จนั่นเองอ่ะดูคนรอบข้างนะครับ คนรอบข้างเป็นอย่างไร คนรอบข้างไพ่คือเป็นสิบดาบอืมสิบดาบนี่ค่อนข้างจะทิ่มแทงเยอะนะ คนรอบข้างค่อนข้างจะเอ่อ เหมือนพึ่งได้ยากนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครสนใจคุณจะมีคนเกลียดคุณเลยไหมมันไม่ขนาดนั้น แต่เป็นอารมณ์ที่แบบมันเหมือนมันอยู่ในห้วงภาวะที่คุณต้องทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่านะครับ แล้วก็ บางอย่างมันก็พึ่งมากมันก็ทำให้คุณเกิดความคาดหวังจนเกินไปบางอย่างมันยังไม่ถึงสภาวะที่คุณจะสามารถพึ่งใครได้โดยการที่ให้คนอื่นช่วยตรงนั้นตรงนี้มันยังไม่ถึงเวลาของตัวเขามากกว่าแต่มันมีในเรื่องของการที่คุณเองต้องทำด้วยสิ่งที่มันเป็นความรู้ความสามารถของตัวคุณเองและมันจะเกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับนั้นอย่าไปคิดเยอะนะครับในเรื่องของคนที่ ไปหวังพึ่งคนรอบข้างมากนักจะดีที่สุดเลยนะครับในเรื่องอุปสรรคอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นสเตรนจ์นะครับความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะอุปสรรคเนี่ยมันมาจาก การตั้งสติของตัวคุณด้วยนะคืออุปสรรคมาจากใจของตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะครับถ้าจิตใจตัวคุณเนี่ยอ่อนแอนะถ้าจิตใจตัวคุณเนี่ยไม่มีความเข้มแข็งเนี่ยทำอะไรมันก็เหมือนคล้ายๆไม่มีพลังใจนะมันเลยมันต้องมีการปรับใจให้ตัวเองได้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับพายุไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่แบบคล้ายๆแบบอยู่ในปากเสือคือทำอะไรต้องมีความระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะในเรื่องการที่ระมัดระวังตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นการกระทำของตัวคุณที่ทำในปัจจุบันเนี่ยถ้าทำดีปุ๊บมันเห็นผลได้ไวมากถ้าทำไม่ดีเนี่ยก็เห็นผลไวเหมือนกันนะครับดังนั้นอุปสรรคมันมาจากใจของตัวคุณล้วนๆเลยนะครับดูซิว่าวาสนาเป็นอย่างไรอืม วาสนาขึ้นเป็นสามถ้วยนะครับในเรื่องของวาสนาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการเฉลิมฉลองนะครับพลังงานของการที่พบปะสังสรรค์ วาสนาเนี่ยหมายถึงเรื่องพลังงานที่มันได้รับพลังงานดีๆนะที่จะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนทำแล้วเกิดความสำเร็จด้วยการทำตัวคุณเองยึดมั่นในการทำของตัวคุณมากๆนะครับสิ่งที่เป็นการกระทำของตัวคุณในห้วงช่วงนี้มันจะส่งผลเยอะเมื่อคนเห็นผลสำเร็จครับเมื่อคนเห็นผลในเรื่องของการกระทำตัวคุณเนี่ยเขาจะมาเฉลิมฉลองเขาจะมาช่วยร่วมยินดีแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนคุณในระยะที่คุณเนี่ยเริ่มทำสิ่งสำเร็จขึ้นแล้วนะครับและในห้วงช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จหรือ สมหวังตามที่ตัวเองต้องการเนี่ยทำไปก่อน และสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะค่อยๆตอบผลและคนรอบข้างก็จะเริ่มให้ความสนใจให้ความใส่ใจคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นพลังใจให้ เรามาดูในเรื่องของความรักนะครับความรักคนโสดนะคนโสดเป็นอย่างไรในเรื่องอดีต อดีตไพ่ขึ้นเป็นนางมนสานะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความที่คุณเองต้องหาตัวตนในความรักของตัวคุณเองให้ดีมันมีหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกผิดรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอยากจะมีความรักที่ดีอยากมีตัวตนให้มันชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของความรักหลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนมันเจอเรื่องราวความรักมาเยอะมันรอคอยใครสักคนที่ทำให้หัวใจตัวคุณเนี่ยมันชื่นมื่นชื่นบานมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าพระศุกร์ที่กำลังราฤาษีนะอังคีรสแล้วก็ขึ้นเป็นอ่าหนึ่งเหรียญนะครับมันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนรอโชคชะตาที่ดีขึ้นนะครับมันเหมือนมันมืดแปดด้านในบางทีในบางมุมเหมือนกันนะบางอย่างคุณก็ทำไปก่อนในเรื่องของความรักดังนั้นในสิ่งที่มันเป็นตัวตนของตัวคุณเนี่ยก็ย่อมเป็นสิ่งสำคัญนะบางทีมันก็ต้องให้กำลังใจตัวคุณเองให้เยอะๆเข้าไว้ได้ด้วยนะครับที่จะให้กำลังใจตัวคุณเองเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่มันต้อง รู้จักตัวตนนะครับแล้วก็บางอย่างเมื่อคุณทำแล้วเนี่ยความรักมันก็บังเกิดขึ้นได้เพราะว่าไอ้ความที่เป็นตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าพอมันทำแล้วมันมันก็เห็นผลในเรื่องความรักก็ด้วยเช่นกันดังนั้นอย่าไปคาดหวังเยอะอยู่กับปัจจุบันนะเพราะว่ายิ่งคาดหวังยิ่งหวังสูงมันก็ยิ่งทุกข์มากนะอะไรที่เกิดขึ้นเราก็ไปให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะดีกว่านะครับอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการร่ายรำนะของกินรีนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ขึ้นเรื่องจับมือนะเหมือนไม่เหมือนว่ามันเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวคุณมากขึ้นแต่คุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนเพื่อที่จะรับรักใครสักคนบางครั้งบางสิ่งบางอย่างคุณก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ฉันไม่ได้ฉันไม่เปิดใจนะจะเปิดใจตลอดเวลาแต่บางครั้งมันเป็นความรู้สึกตัวคุณนั่นแหละที่มันเออรู้สึกจะ อยากอยู่คนเดียวรู้สึกอยากจะทำสิ่งนั้นบางทีคนที่เข้ามามันไม่ถูกใจเราอะเหมือนสเปคของเราสูงจนเกินไปบางทีมันทำให้มันเป็นเหมือนเสมือนการที่เราปิดกั้นในเรื่องความรักมากเกินควรเกินไปมันก็เลยทำให้ไม่พบไม่เจอเสียทีในเรื่องของคนที่ถูกใจนะครับ หากอยากจะรู้ความรักที่ชัดมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับลงละเอียดลึกมากยิ่งขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรดูซิเจ้าชะตาเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของประกาศแล้วก็ขึ้นเป็น The Lover นะอืมมันก็เป็นความคาดหวังนั่นแหละนะครับในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันมีทั้งความแบบก้ำกลืนฝืนทนเหมือนกันบางอย่างแต่บางอย่างมันก็เป็นความคาดหวังว่าจะให้ความรักมันดีขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำล้วนๆเลยนะเกิดขึ้นจากตัวคุณด้วยแล้วเกิดขึ้นจากตัวเขาด้วยมันเป็นการค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับต่อมาตัวเขาเองเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะแล้วขึ้นเป็นสามเหรียญอืมไพ่ขึ้นเป็นวาสนาที่มันตรงกับตัวเขานะมันหมายถึงว่าตัวเขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างพยายามเข้าหาคุณพยายามที่จะให้ดูเหมือนความรักมันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการที่มัน สร้างความสบายใจนะแต่บางอย่างมันก็เป็นการกลบเกลื่อนในเรื่องของปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นมากกว่าอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีดังนั้นทุกอย่างที่เป็นการกระทำตัวคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะไพ่ขึ้นว่าเขารู้สึกเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกตัวเขาเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องดูถึงการกระทำตัวคุณด้วยไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้มันกลืนกินจิตใจของตัวเขาทำให้ตัวเขามีความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะครับฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับคนที่กำลังหางานในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการคว้าโอกาสโอกาสในเรื่องของการงานมันก็เริ่มมีเห็นช่องทางเหมือนกันนะแต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันต้องออกจากสิ่งที่เป็นความเชื่อเดิมๆของตัวคุณด้วยนะครับตัวตนของคุณเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันต้อง ทำด้วยความสัตย์จริงนะครับทำด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะทุกอย่างเริ่มเปิดเผยออกมาแล้วจากสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะเริ่มเห็นผลมากขึ้นนะครับดังนั้นการที่มันได้รับโอกาสหรือว่าโอกาสที่จะเข้าหาตัวคุณเนี่ยก็ต้องพิสูจน์การกระทำตัวคุณด้วยนะครับไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆแต่มันมาเพราะความรู้ความสามารถของตัวคุณที่มีอยู่แล้วนะครับระวังความคิดมากของตัวคุณเหมือนกันนะบางอย่างมันคิดเยอะนะครับบางอย่างมันก็ คุณเองอาจจะคิดมากจนเกินไปนะเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเข้าไว้นะครับในเรื่องความสำเร็จมันจะได้บังเกิดขึ้นนะครับบางอย่างมันคิดเยอะเกินไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น มาดูในเรื่องของคนที่มีงานประจำหรือราชการนะครับในช่วงนี้เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นทุบกระปุกนะมันเป็นเรื่องของการที่ต้องควักในเรื่องของความรู้ควักในเรื่องความสามารถทักในเรื่องของทักษะต่างๆที่คุณมีที่คุณเป็นนี่แหละจะเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองต้องได้รับผลที่ดีด้วยนะแต่สิ่งที่มันกว่าจะถึงความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยแรงกายแล้วก็แรงใจนะในเรื่องต่างๆที่เออมันอาจจะเป็นในเรื่องของความลำบากใจแล้วก็กลัวกังวลของตัวคุณด้วยว่าไอ้งานที่ทำเนี่ยมันจะส่งผลร้ายส่งผลเสียไหมเพราะมันค่อนข้างที่จะมีความสุ่มเสี่ยงบางอย่างที่มันต้องมีความรับผิดชอบมีการเพ่งเล็งจากหัวหน้างานมีความเพ่งเล็งจากเพื่อนร่วมงานกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องแลกมาด้วยกับความคิดความอ่านความทุกข์ความไม่สบายใจแต่ก็เมื่อคุณผ่านพ้นไปได้เนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องความก้าวหน้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยเนี่ยไพ่ตัวตนขึ้นถึงได้บอกว่าในเรื่องของพลังงานการจัดการเรื่องต่างๆในห้องช่วงนี้เรื่องของการงานของตัวคุณนะมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเองมีความรู้มีทักษะมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนและสิ่งนี้จะเป็นคำตอบนะครับสิ่งนี้จะเป็นความก้าวหน้าของตัวคุณเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรดูซิสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระทำหลายๆอย่างที่มันรอผลสำเร็จนะครับมันเป็นการที่คุณต้องค่อยๆจัดการปัญหากันนะในเรื่องของธุรกิจมันมีหลายอย่างที่มันเปิดเผยมานะในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันมีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับในเรื่องของคนในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการจัดการปัญหาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องดอกบัวที่มันกำลังบานไปถึงปัญหาที่มันถูกเปิดเผยขึ้นมานะตัวตนตัวคุณเนี่ยมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการเปิดเผยด้วยนะครับเป็นเรื่องการรู้รับรู้ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ อยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยแหละจะรับกับปัญหาแล้วก็จะสู้กับปัญหามากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกันและเป็นปัญหาเหล่านี้คือมันต้องทำด้วยตัวเองเพราะคนรอบข้างเนี่ยก็มันมีโอกาสที่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากนักแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันมาจากตัวคุณเองมากกว่าแล้วก็อยู่ที่การวางแผนอยู่ที่การจัดการอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองตามมาด้วยนะในเรื่องของธุรกิจตรงนี้แต่เมื่อจัดการไปแล้วเนี่ยมันก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตหากคุณเร่งรีบแล้วรีบทำให้มันเรียบร้อยนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไรนะการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการเจริญเติบโตนะเอ้ยมันก็มีโอกาสการเงินที่มันเริ่มดีขึ้นเหมือนกันนะแต่สิ่งที่มันดีขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่มันเป็นในเรื่องของการที่มันเหมือนต้องวางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินของตัวคุณเนี่ยให้มีความรอบคอบนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเวลาเราทำอะไรแบบต่อเนื่องอ่ะมันเหมือนว่าเราต้องจัดระบบตัวเองให้ดีว่าควรจ่ายแบบไหนเงินเข้าแบบไหนนะครับจัดระบบระเบียบให้ดีในเรื่องของการเงินมันจะได้เงินไม่ขาดมือในอนาคตเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเมื่อเราจัดสรรดีเนี่ยเงินมันจะไม่ขาดมือในอนาคตนะและช่องทางต่างๆมันก็จะเริ่มดีจากหลังจากที่คุณเนี่ยจัดการเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยนะครับในเรื่องการเงินก็จะดีตามในสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันด้วยนะดูซิว่าโชคลาภเป็นอย่างไรนะโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการได้รำของมหาเทพนะครับ ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าววิรุฬหกนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นครุฑยุดนาคนะครับขึ้นเป็นพญาครุฑ ในเรื่องโชคลาภมีนะมีมีมีเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นวาสนาเนี่ยค่อนข้างดีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาช่วยเหลือตัวคุณ เป็นเรื่องพลังงานที่ท่านเนี่ยคอยให้พลังงานที่ดีนะไม่ว่าคุณจะไปไหว้พญาครุฑนะครับ ในเรื่องของพระศิวะพระแม่อุมานะครับพระพิฆเนศนะพระคันธกุมารเนี่ยเออไปเราไปไหว้ท่านนะท่านจะช่วยนะครับช่วยในเรื่องของโชคลาภที่มันเสริมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้คุณสมหวังมากขึ้นในเรื่องของการเงินโชคต่างๆผู้คนต่างๆก็จะช่วยหนุนนำให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพกายเป็นอย่างไรดูซิเรื่องของสุขภาพกายนะไพ่ขึ้นไพ่ขึ้นหัวเราะไพ่ขึ้นดีนะไพ่ขึ้นว่ามันมีโอกาสใช้ร่างกายเยอะไปหน่อยนะครับในสิ่งที่มันผ่านมาแต่มันก็ยังไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับเอ่อก็ก็ยังต้องยังต้องค่อยดูแลยังต้องดูแลอยู่นะอย่าอย่าเพิ่งไปชะล่าใจกับการดูแลร่างกายตัวคุณเองนะครับก็เรื่องของอาหารการกินนะเรื่องของการไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยก็ต้องดูร่างกายว่าไหวไหมนอนดึกไหมนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทานวิตามินทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยมันก็จะไม่ส่งผลอะไรมากนักในเรื่องของสุขภาพร่างกายอ่ะมาดูใจบ้าง ใจเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญนะไพ่ขึ้นเป็นโอ้สิบถ้วย อืมไพ่ขึ้นเป็น ห้าดาบแม่เป็นอะไรกับนักมวยเนี่ยนะใครเป็นนักมวยนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเจ็บช้ำในเนี่ยนะเออคือมันเป็นพลังงานของอ่าในเรื่องของการที่คุณเองก็ต้องดูพลังภาวะจิตใจตัวคุณให้มันตลอดรอดฝั่งก็แล้วกันเพราะว่ามันมีเรื่องคิดเรื่องเครียดเยอะแต่ว่ามันก็ยังพอประคองใจไปได้บ้างนะครับเพราะสิ่งต่างๆที่คุณทำเนี่ยถ้าคุณมีพลังใจดีในเรื่องความสำเร็จในเรื่องของการกระทำหรือเรื่องสิ่งต่างๆมันก็ดีตามด้วยพอดีตามจิตใจมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยส่งผลในเรื่องของจิตใจและมาสู่ร่างกายเท่าไหร่นะครับดังนั้นในห้องช่วงนี้ก็เน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายแล้วก็ดูแลสุขภาพใจนะครับเพื่อที่จะมีพลังใจที่ดีและทำอะไรก็เกิดความสำเร็จด้วยกำลังใจนะเรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในช่วงนี้ในเดือนสิงหาคมนะดูซิสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะดูซิเป็นอย่างไรกันบ้างปั๊บสิ่งที่ไพ่อยากเตือนไพ่ขึ้นเป็นพระสังกัจจายนะพระสังกัจจายในความอุดมสมบูรณ์สิ่งที่ทำเนี่ยมันเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็เกิดความสำเร็จตามการกระทำของตัวคุณนะครับเพราะทุกอย่างเริ่มเปิดนะความสำเร็จเริ่มมาไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์ไปถึงการเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดความเปลี่ยนแปลงในการกระทำของตัวคุณที่มันมาซึ่งมันมันบ่งบอกนะมันบ่งบอกในเรื่องของการกระทำของตัวคุณในห้วงช่วงนี้และมันเหมือนเป็นการแก้ไขปัญหามันปรับเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือได้ด้วยเช่นกันและเกิดความอุดมสมบูรณ์จากการกระทำของตัวคุณดังนั้นอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะครับบางอย่างที่คุณเองอ่ะต้องทำปัจจุบันให้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากไม่ต้องไปหวังอะไรกับใครมากเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับเรื่องความสำเร็จมันก็จะบังเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงการนี่ไหว้พระสังฆจายนะตามวัดวาอารามบางวัดก็มีนะลองดูเพราะว่าจะได้รับความอุดมสมบูรณ์รับพลังงานที่ดีที่ท่านคอยสร้างพลังงานที่ให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์และเกิดความสำเร็จนะครับดูซิว่าเราจะ เสริมดวงอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการกรวดน้ำแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ของง่ายมากนะครับไหว้พระสวดมนต์ก็ทุกเย็นนะครับทุกเช้าก่อนออกจากบ้านนะแบบไหนก็ได้นะครับตามที่คุณเองเนี่ยสะดวกเพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณเนี่ยมีสติมีสมาธิมีความสำเร็จนะครับก็ช่วยได้เหมือนกันรวมไปถึงเมื่อเราทำบุญแล้วเราก็กรวดน้ำให้กับตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาให้กับครูบาอาจารย์นะครับก็จะช่วยหนุนนำนะให้คุณเนี่ยพ้นในเรื่องต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคหมู่มารต่างๆเรื่องต่างๆที่ คุณรู้สึกขัดข้องใจรู้สึกมันไม่สำเร็จสักทีเนี่ยมันก็เกิดความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงนี่อีกอย่างหนึ่งคือถือศีลห้าด้วยนะครับก็มีศีลห้าบริบูรณ์ครบนะทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นของดีหรือไม่ดีอะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถทำอันตรายอะไรคุณได้เลยนะครับในเรื่องการมีศีลห้าทุกอย่างก็จะดีตามนะมันเป็นพลังงานที่เป็นพลังใจให้คุณเกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับเลข Lucky Number เลขมงคลนะครับของคนเกิดวันศุกร์ดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขแปดนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งเลขหกนะครับไพ่ขึ้นฟ้าเปิดเลยนะสิ่งที่มันกังวลใจสิ่งที่ไม่ดีนำเลขเหล่านี้เอาไว้ทำให้คุณพ้นในสิ่งร้ายๆในสิ่งไม่ดีพระราหูคอยคุ้มกันคุ้มครองนะไม่ให้เจอเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวไม่ดีได้เปิดดวงคุณนะให้มีความโชคดีมากขึ้นมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยสามารถที่จะแคปหน้าจอนะแล้วก็ทำเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวได้หรือจดเลขแปดเลขหนึ่งเลขหกเนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะใส่กระดาษก็จะช่วยเสริมดวงอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเช่นกันนะครับ